สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่คือ หลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวไม่มากก็น้อย นั่นคือเรื่องของสแกมเมอร์ค่ะ แล้วขอเปิดด้วยตัวเลขที่น่าตกใจมากจาก Global Anti-Scam Alliance นะคะ เขาบอกว่าคนไทย 6 ใน 10 คน เคยตกเป็นเหยื่อ ความเสียหายรวมๆกันเนี่ยสูงถึง 1.1 แสนล้านบาทในปีเดียวค่ะ
โอ้โห เป็นตัวเลขที่มหาศาลจนน่าตกใจเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วมันสะท้อนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คนที่แบบพลาดโอนเงินไป แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาขยี้กันวันนี้ เราจะไปให้ไกลกว่าแค่เรื่องเงินในบัญชีที่หายไป แต่จะเจาะลึกว่าทำไมเรื่องนี้ถึงถูกยกระดับเป็นภัยคุกคามความมั่นคงระดับชาติ มันกัดกร่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเรายังไง แล้วภาครัฐเขากำลังทำสงครามกับเรื่องนี้ในรูปแบบไหนบ้าง
ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือหัวใจของเรื่องนี้มันเป็นการต่อสู้กันในสองสนามรบหลักๆ เลย 1 คือสงครามจิตวิทยาที่เล่นกับอารมณ์คน และ 2 คือสงครามเทคโนโลยีที่นับวันยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการต่อสู้นี้มันลามไปทุกระดับเลย ตั้งแต่ในมือถือเราไปจนถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศเลยทีเดียวครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากสนามรบแรกกันก่อนเลยค่ะ สงครามจิตวิทยา แหล่งข้อมูลที่เรามีชี้ว่ากลโกงทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่การโทรมาขู่ดื้อๆแล้ว แต่เป็นการใช้อาวุธทางอารมณ์ที่เล่นกับสองขั้วที่ต่างกันสุดๆ ขั้วแรกคือความกลัว อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ พวกที่อ้างเป็นตำรวจ DSI ปปก สร้างเรื่องกดดันให้เราตื่นตกใจจนทำอะไรไม่ถูก
ครับ ส่วนอีกขั้วที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย คือการเล่นกับความหวังและความโลภ กลุ่มนี้จะมาเนียนๆ ผ่านช่องทางดิจิทัล ใช้แอปหาคู่หลอกให้รัก หรือที่เรียกกันว่า romance scam หรือไม่ก็มาชวนลงทุนในสิ่งที่ดูดีเกินจริง หรือ investment scam ซึ่งสองขั้วนี้ไม่ว่าจะกลัวหรือหวัง ผลสุดท้ายคือเสียเงินเหมือนกัน
ในบรรดากลโกงพวกนี้มีรูปแบบไหนที่ถือว่าอันตรายแล้วก็สร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดในตอนนี้คะ
ถ้าให้จัดอันดับความซับซ้อนและความโหดร้ายที่สุดในตอนนี้ ผมต้องยกให้ investment scam ครับ ซึ่ง New York Times เขาใช้คำที่เห็นภาพและเลือดเย็นมากเลย คือ pig butchering
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ ขุนหมูรอเชือดมันหมายความว่ายังไงคะ
คือสิ่งที่ทำให้มันน่าขนลุก <laughs> ไม่ใช่แค่การหลอกเอาเงินครับ แต่มันคือการมองเหยื่อว่าไม่ใช่คน แต่เป็นแค่สินทรัพย์ ที่ต้องค่อยๆ ขุนให้อ้วนด้วยความไว้ใจและความหวัง พวกเขาจะใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ ชวนลงทุนในแพลตฟอร์มปลอมๆ ที่ให้ผลตอบแทนดีในตอนแรก พอเหยื่อเริ่มเชื่อใจ ทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไป นั่นแหละครับ คือตอนที่เขาจะเชือด ปิดระบบ แล้วหายไปพร้อมกับเงินทั้งหมด
โห ฟังแล้วรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่แค่อาชญากรรมนะคะ แต่เป็นการวางแผนทำลายชีวิตคนคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ นี่คือการลดทอนความเป็นมนุษย์ที่น่ากลัวมาก และมันบอกเราว่านี่ไม่ใช่มิจฉาชีพรายย่อย แต่เป็นองค์กรที่ทำเรื่องนี้เป็นอุตสาหกรรมเลย
แล้วผลกระทบของอุตสาหกรรมอาชญากรรมพวกนี้มันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวบุคคลใช่ไหมคะ มันลามไปถึงระดับประเทศด้วย
ถูกต้องครับ มันลามไปถึงเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยอย่างภาคการท่องเที่ยวเลย มีข้อมูลจากททท ที่คาดการณ์ว่าในปี 2568 เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะลดลงถึง 6%
6%เลยเหรอคะ
ครับ และรายได้อาจหายไป 5%ซึ่งสาเหตุสำคัญก็มาจาก ก็คือกระแสข่าวการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ที่ดังไปทั่วโลก
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนี่ได้ยินว่ากระทบหนักมาก
หนักมากครับ ตัวเลขลดลงน่าใจหายถึง 35%เลยครับ
35%โอ้โห มันมหาศาลมาก มันแปลว่า ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกกำลังถูกทำลายลงอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาพลักษณ์จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยของเรากำลังถูกสั่นคลอนอย่างหนัก และที่ซับซ้อนไปกว่านั้น บทวิเคราะห์จากนิวยอร์กไทมส์ยังชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยถูกใช้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของเครือข่ายจีนเทาเหล่านี้ด้วย
ศูนย์กลางโลจิสติกส์หมายความว่าเราไม่ได้เป็นแค่เป้าหมาย แต่ยังเป็นทางผ่านของพวกเขาด้วยเหรอคะ
สนามบิน ถนนหนทาง ในการขนส่งเสบียง และที่น่าเศร้าคือ ใช้เป็นทางผ่านในการขนแรงงานที่ถูกหลอกไปทำงานในฐานที่มั่นเหล่านั้นด้วย
พอปัญหาใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้แค่การออกมาเตือนประชาชนคงไม่พอแล้ว ภาครัฐเลยต้องเปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นการรุกไล่เต็มตัว จนถึงขั้นประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติเลย
ครับ และผลจากการประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ก็นำมาสู่ปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ ที่นายกอนุทินชาญวีรกูลออกมาแถลงผลด้วยตัวเอง แค่ช่วง 13 วัน มีการจับกุมผู้ต้องหาได้มากกว่า 7,000 คน จาก 7,000 กว่าคดีทั่วประเทศเลย
โห 7,000 คนในเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์
ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าเครือข่ายมันใหญ่และฝังรากลึกกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วนอกจากการไล่จับมีมาตรการอื่นที่เป็นรูปธรรมออกมาช่วยผู้เสียหายบ้างไหมคะ
มีครับที่ชัดเจนคือโครงการ Money Cash Back ที่เร่งกระบวนการคืนเงินให้ผู้เสียหาย ซึ่งตอนนี้คืนไปได้แล้วกว่า 312 ล้านบาท แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Cyber Check ให้ประชาชนใช้ตรวจสอบเบอร์โทรหรือบัญชีต้องสงสัยได้เองเบื้องต้น
อืม
แต่การไล่จับก็เหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ สิ่งสำคัญคือการอุดช่องโหว่ทางกฎหมายด้วย
การอุดช่องโหว่ทางกฎหมาย หมายถึงเรามีเครื่องมือใหม่ๆ มาจัดการกับต้นตอของปัญหาพวกนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ มีการออกพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับใหม่ ซึ่งมีจุดที่เรียกว่าเป็น game changer เลย คือเรื่องการคืนเงินครับ
อ๋อ ต่างจากเดิมยังไงคะ
คือเมื่อก่อนกระบวนการมันช้ามาก ต้องรอศาลตัดสินคดีจบ แต่กฎหมายใหม่นี้ให้อำนาจปปงจัดการอายัดและคืนเงินให้ผู้เสียหายได้เลย
อ๋อ คือเร็วขึ้นมาก
ใช่ครับ มันเร็วขึ้นและตัดท่อน้ำเลี้ยงของพวกมิจฉาชีพได้ทันท่วงทีมากขึ้น
แบบนี้ค่อยมีความหวังขึ้นมาหน่อย แล้วในพื้นที่ชายแดนล่ะคะ ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเป็นเหมือนฐานของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีมาตรการพิเศษอะไรไหมคะ
มีมาตรการที่เด็ดขาดมากครับ ในพื้นที่อย่างอำเภอแม่สอด นายกสั่งใช้มาตรการ 3 ตัด
3 ตัด
คือตัดไฟ ตัดเชื้อเพลิง และตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อทำลายวงจรของแก๊งสแกมเมอร์ที่ตั้งฐานอยู่ตามแนวชายแดนเลย
ฟังดูเป็นมาตรการที่แข็งขันมากนะคะ แต่ในทางปฏิบัติ การตัดไฟ หรือตัดสัญญาณเน็ตในพื้นที่ที่ซับซ้อนแบบนั้น มันทำได้จริงแค่ไหนคะ มีความเสี่ยงที่จะกระทบกับชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ หรือมีช่องโหว่ให้พวกอาชญากรหาทางรอดไปได้อีกไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่ามีความท้าทายสูง และต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย มันอาจจะไม่สามารถตัดได้100%แต่เป้าหมายคือการทำให้การปฏิบัติการของพวกเขายากขึ้นและแพงขึ้น จนไม่คุ้มที่จะตั้งฐานอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป ซึ่งมันนำเราไปสู่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นครับ คือความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดที่เรื่องราวมันบานปลายไปอีกระดับ เพราะแหล่งข่าวระบุว่าความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ปะทุขึ้นล่าสุด มันไม่ใช่การรบเพื่อแย่งดินแดนแบบที่เราเคยเห็นในประวัติศาสตร์
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า สงครามไฮบริดหรือ Hybrid War คือมันเป็นการสู้รบที่มีเป้าหมายซับซ้อนกว่าเดิม เป้าที่ฝ่ายไทยโจมตีไม่ใช่ค่ายทหาร แต่เป็นอาคารพลเรือนอย่างคาสิโน หรือโรงแรมในฝั่งกัมพูชา ซึ่งรายงานข่าวกรองระบุตรงกันว่าเป็นฐานที่มั่นของแก๊งสแกมเมอร์
อ๋อ
การโจมตีจึงไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการทำลายฐานบัญชาการของอาชญากรข้ามชาติ
ที่น่าสนใจมากคือวิธีการสื่อสารของไทยที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือการพลิกเกมที่ชาญฉลาดมาก มีการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าขึ้นมาใหม่ ว่ากองทัพสแกมเมอร์คือภัยคุกคามระดับโลก และประเทศไทยคือแนวหน้าผู้พิทักษ์ การวางกรอบแบบนี้มันเปลี่ยนภาพของไทยจากคู่ขัดแย้งในสงครามชายแดน ให้กลายเป็นตัวแทนประชาคมโลกที่กำลังต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ
ซึ่งมันก็ช่วยลดแรงกดดันทางการทูตได้อย่างมหาศาลเลย
ถูกต้องครับ
แล้วท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีนเป็นยังไงบ้างคะ ปกติเรื่องแบบนี้สองประเทศนี้น่าจะมีปฏิกิริยาทันที แต่ครั้งนี้กลับเงียบผิดปกติ
ความเงียบนี่แหละครับ คือคำตอบ ในทางการทูตมันคือการให้ไฟเขียวโดยปริยาย หรือ tacit green light
ไฟเขียวโดยปริยาย
ครับ มันเหมือนกับว่าทั้งสหรัฐและจีนต่างก็ไม่ได้พูดว่าลุยเลย แต่การที่ไม่พูดว่าหยุด ทั้งๆที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็คือการส่งสัญญาณว่าเราจะไม่ขวาง ซึ่งในเวทีโลกนี่คือการสนับสนุนที่ส่งพลังมาก
แล้วทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะให้ไฟเขียวล่ะคะ มันมีผลประโยชน์อะไรซ่อนอยู่
เพราะมันสอดคล้องกับผลประโยชน์ของทั้งคู่ครับ ในฝั่งสหรัฐเนี่ยเป้าหมายที่ถูกโจมตีมันเชื่อมโยงกับนายทุนกัมพูชาที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรอยู่แล้ว ส่วนจีนเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายรายใหญ่ที่สุดจากขบวนการเหล่านี้ และแสดงจุดยืนสนับสนุนการปราบปรามของไทยอย่างเปิดเผย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงขนาดที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน กล่าวอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า รัฐบาลกัมพูชามีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์
โอ้โห นี่มันแรงมากนะคะ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับฝั่งกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ การถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แบบนี้
รุนแรงและรวดเร็วมากครับ มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนคือ trip.com
อ๋อ แพลตฟอร์มท่องเที่ยว
ใช่ครับ แพลตฟอร์มระดับโลกเลย เขาประกาศระงับข้อตกลงกับรัฐบาลกัมพูชา หลังจากเซ็นสัญญาไปได้แค่ 16 วันเท่านั้น
16 วัน ทำไมคะ
เหตุผลหลักมาจากกระแสต่อต้านของผู้ใช้งานทั้งชาวจีนและไทย ที่กังวลเรื่องความปลอดภัย นี่คือหลักฐานว่า ภาพลักษณ์สแกมโบเดียกำลังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลให้กับกัมพูชาจริง ๆ
น่าทึ่งมากค่ะ ที่ปัญหานี้มันบานปลายจากโทรศัพท์เครื่องเดียว ไปถึงขั้นกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ขนาดนี้ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เริ่มจากเทคโนโลยีที่มิจฉาชีพใช้เป็นอาวุธตั้งแต่แรกแล้ว ในเมื่อสงครามมันเริ่มที่ตรงนั้น ฝั่งเราเองก็คงต้องสู้กลับด้วยเทคโนโลยีเหมือนกันใช่ไหมคะ มีอะไรที่พอจะเป็นความหวังได้บ้าง
มีครับ และเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ลองนึกภาพ AI ที่ไม่ได้แค่ฉลาด แต่ยังเป็นเหมือนนักสืบที่คอยค้นข้อมูลได้แบบ real time ด้วย มีงานวิจัยจาก University of Waterloo ที่พัฒนาระบบ AI แบบนี้ขึ้นมาครับ
นักสืบ AI เหรอคะ มันทำงานยังไง
เขาเรียกระบบนี้ว่า RAG based LLMs ซึ่ง RAG ก็คือ Retrieval Augmented Generation หลักการของมันคือ ขณะที่ AI กำลังฟังบทสนทนาทางโทรศัพท์อยู่ มันจะค้นข้อมูลกฎหรือนโยบายขององค์กรไปพร้อม ๆ กันเลย
อ๋อ
เช่น ถ้ามีคนอ้างว่าเป็นพนักงานธนาคารและมาขอรหัส CVV หลังบัตรเครดิต AI ก็จะรู้ทันทีว่า เดี๋ยวนะ ในกฎไม่มีใครทำแบบนี้ แล้วมันจะแจ้งเตือนทันทีครับ
แล้วความแม่นยำมันขนาดไหนคะ
ผลวิจัยบอกว่าสูงถึง 97.98%เลยครับ
โห 97.98%เลยเหรอคะ นี่มันแม่นกว่าคนจริง ๆ ตรวจอีกมั้งคะ แล้วมันทำงานได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ แบบว่าคุยไปตรวจไปได้ทันทีเลย
ใช่ครับ มันทำงานได้แบบ real time และจุดเด่นที่สุดคือ เราสามารถอัปเดตนโยบายหรือโกงรูปแบบใหม่ๆ เข้าไปในระบบได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องฝึก AI ใหม่ทั้งหมดทำให้มันปรับตัวทันพวกมิจฉาชีพที่เปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อย ๆ ได้
เป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่กว่าจะถึงวันที่ทุกคนได้ใช้เทคโนโลยีนี้ เราคงต้องกลับมาที่พื้นฐานก่อน นั่นคือสติของเราเอง หลักการไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ก็ยังคงสำคัญที่สุด แต่ถ้ามันพลาดไปแล้วจริง ๆ คนที่ตกเป็นเหยื่อควรจะต้องทำอย่างไรเป็นอันดับแรกคะ
คำแนะนำที่ดีที่สุดจากแหล่งข้อมูลคือ ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดคือ ตั้งสติให้ได้ก่อนครับ แล้วรีบรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสลิปการโอนเงิน ข้อความแชทต่างๆ เก็บไว้ให้มากที่สุด
หลังจากรวบรวมหลักฐานแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
ขั้นตอนที่ 2 คือ รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดครับ และต้องย้ำกับเจ้าหน้าที่ชัดเจนว่า มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวัน และต้องขอใบแจ้งความที่มีตราครุฑกลับมาให้ได้ อันนี้สำคัญมาก
ทำไมใบแจ้งความที่มีตราครุฑถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
เพราะว่ามันคือเอกสารทางการที่จะใช้ในขั้นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นขั้นตอนที่แข่งกับเวลาและสำคัญที่สุดคือการอายัดบัญชีครับ ให้นำใบแจ้งความนั้นไปยื่นที่ธนาคารของเราโดยเร็วที่สุด เพื่อขอให้ระงับบัญชีปลายทางของมิจฉาชีพ
ก็คือเป็นการตัดเส้นทางการเงินของเขาเลย
ถูกต้องครับ ป้องกันไม่ให้เขาโอนเงินต่อไปยังบัญชีอื่น และที่สำคัญคือ ป้องกันไม่ให้บัญชีนั้นถูกนำไปใช้หลอกลวงคนอื่นต่อไปด้วย
ชัดเจนมากค่ะ จากการพูดคุยทั้งหมดในวันนี้ เราเห็นภาพเลยว่าปัญหาสแกมเมอร์ได้วิวัฒนาการไปไกลมาก จากอาชญากรรมรายย่อย กลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันในทุกมิติ ทั้งสังคม เศรษฐกิจ ความมั่นคงของชาติ ไปจนถึงการเมืองระหว่างประเทศ และสมรภูมิเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ และนั่นหมายความว่าการต่อสู้ครั้งนี้ต้องทำพร้อมกันในทุกระดับ ตั้งแต่การสร้างสติและความรอบรู้ให้ประชาชนแต่ละคน การบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็งและเฉียบขาดของภาครัฐ ไปจนถึงความร่วมมือที่จริงจังในระดับนานาชาติ เพราะนี่คือภัยคุกคามที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริง
และก่อนจะจากกันนะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งค่ะ เราได้เห็นแล้วว่ามีการพัฒนา AI เพื่อมาต่อสู้กับสแกมเมอร์ แต่ในทางกลับกัน แหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีเดียวกันนี้ ก็เป็นเหมือนดาบสองคม ที่ช่วยให้มิจฉาชีพสามารถสร้าง Deepfake หรือข้อความหลอกลวงที่แนบเนียนและสมจริงขึ้นได้เช่นกัน
เป็นประเด็นที่น่ากังวลมากครับ เพราะในอนาคตการแยกแยะของจริงกับของปลอม จะยากขึ้นแบบก้าวกระโดด
ใช่เลยค่ะ คำถามก็คือ ในอนาคตที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คนทั่วไปอย่างเราๆ จะสามารถแยกแยะได้อย่างไรว่า อะไรคือของจริง อะไรคือสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวง และเราจำเป็นต้องมีทักษะความรอบรู้ทางดิจิทัลในรูปแบบใหม่แบบไหน เพื่อจะใช้ชีวิตประจำวันในโลกที่เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับสิ่งลวงตาเลือนรางลงทุกทีได้อย่างปลอดภัย ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ